เอาเช้าแล้ว ผู้คนไปไหนหมดเนี่ยชี้ตัดยากว่ะ
แม่ง
ก็นี่ไงก็ไอ้นี่มันเป็นคนทุบ
อุ้ยไปหา
โปเต้
ไง
ทานหาทานหา
ไม่
หันหน้ามาดิลูก
ทาน
แล้วกูขุดหินแล้วกูเจอฟอสอันเนี้ย
โปเต้โปเต้หันหน้ามาดิ
ปอนดูนี่ปอนดูนี่
อะไร
ไอ้บูมดูให้กูก่อน้ดิ
เย
นี่แหละ skin หลักมาแล้ว
เออ นี
เนี่ย
่
ไอ้บูมดูให้กูก่อนดิ
น่าจะเป็นเพราะ
ไปไหนดีโปเต้
โชคลาภหรือจาก
ไป
เราจะไปไหนกันดี
ไปหาอาหารจะตายแล้ว
คุณไปเลยเก็บไว้เดี๋ยวเอาไว้ขาย
มันเป็นฟอสซิลของไดโนเสาร์ไม่ใช่เหรอเนี่ย
อาจจะตายเหรอ
เดี๋ยวเอาไว้ขาย
ใช่จะตายแล้วโดนลุม
มีให้ขายด้วยเหรอ
นี่
เราจะเป็นต้องนอนไหมเนี่ยอุ้ยเฮียไม่มีขาเอาหน้าเอา ทำไมหน้ามันเป็นอย่างนี้อ่ะ พี่เห็นเหมือนผมปะ
ไหน
เนี่ยมันไม่มีขา
พี่เห็นปกติอะ
เอาเหรอเกี่ยว shader เปล่าเนี่ย
ใช่
เอาค้างไปแล้ว
แบบอ้าวค้าง
<laughs>
<laughs> ล่าสุดค้างไปแล้วโอเคตาย
ไอ้เชี่ยเกี่ยว
shader นั้นไม่ได้โหลดมาว่ะ
ทำไมหน้ามันเป็นอุบาท
อ๋อจะทำการรี
เนี่ยประตู Nether เนี่ย
มันอยู่ในไหนวะ อืมอยู่ในไหนวะ
อ๋อมันปรับภาพอันนี้ไม่ได้นี่นะงามเลิศโอเคลองดู
เอาละ
แต่พี่ทุบ เตาไปให้
โอเค
ใช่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 ปลดไปละ
เต้อยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
อยู่ อ้าวลืมบอกนี่หว่าว่าไปไหน
เออพี่จะไปก็ไปเลยอ่ะวะเต้
นั่นไงอยู่เห็นชื่อผมไหม
ขอหาเฉด
ข้างหลังอยู่ใกล้ๆฟักทองนั่นแหละพี่เอ้าทำไมมันค้างวะ
เดี๋ยวค่อยหามาหาแม่ง อยู่ลึกซะด้วย
ใช่ไหม อ๋อไม่ได้ค้างนี่วะ
อืมมาดีเลยมาดีเลย
ไม่คือมึงคลิกขวาใส่มันเว้ยคลิกขวาใส่
เองให้ยังไงโยนให้เหรอ ใช่ก็กูคลิกขวาแล้วกูก็โยนให้มันด้วย
แล้วมันจะขึ้นหัวใจมันจะขึ้นหัวใจคลิกขวาใส่ไปเรื่อย
ก็ กูติ๊กให้เอ้ยก็กูคลิกขวาใส่มันมันขึ้นหัวใจแล้วแต่มันยังวิ่งหนีกูอยู่กูก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกัน
ก็มันต้องให้เรื่อยๆ
มันพอให้ไปครั้งแรกมันก็ไม่กินต่อนะ
เหมือนมึงอ่ะเวลามีคนเอายามาล่อมึงครั้งแรกมึงก็เฉยๆหลังๆมึงก็ติดใจไปหาซื้อเอง
เดี๋ยวสักครู่นะครับทุกคน
<laughs>
มันยาวอ่ะชิบหายเลย
What the fuck
กูจะไปทำอะไรดีวะร้านค้าแม่งก็ยังไม่มี
ว้าว diamond วู้ เจ๋งเป็นบ้าเลย
ก็เก็บไว้ก่อนสิครับอย่างโง่
มีปีไหม
ไอ้คนไอ้แอดมินมันก็ไม่ทำด้วยนะมันก็ไล่ป่วนคนในเซิร์ฟอยู่อะ
ทำอยู่กูทำอยู่กูป่วนใครตอนไหนเนี่ยฮะ
โอ้โหป่วนใครตอนไหน
พี่นุกมายังอะ
ย้อน stream ดูทุกคน
เอาอย่างนะ
ลงมาสิเจอถ้ำแล้ว
ดูแกะแค่เห็นแกะนี่ก็อยากเล่นแล้วอะบอกเลย
อันนึงเดี๋ยวพี่ต้องตีมใหม่
ยิ่งเดินไปเจอวัวนะผมบอกเลยว่าโอ้โหยิ่งน่าเล่นเข้าไปใหญ่
เฮ้ย มึงเลิกทำร้ายเซิร์ฟกูดิสัตว์ ถ้าอะไรที่มัน bug อยู่ก็อย่าเพิ่งโชว์มึงช่วยโชว์แต่สิ่งดีๆได้ไหม
เนี่ย มาดูแกะเนี่ยดูทุกคนดูแกะ แกะไม่มีตีนด้วยเป็นไงแล้วดูหน้าแกะ
มึงช่วยโชว์แต่สิ่งดีๆได้ป่ะไอ้สัตว์
พระอาทิตย์สวยจังเดี๋ยวกูจะตามทุก
ผมจะเผาอะไรวะลืมเอ้า
ฝีก้าวเลย
อ๋อเผาเหล็ก
มีบ้านกูจะไล่เผาบ้านเลยคอยดู
กูบอกให้ไปตายไงขยับไม่ได้
แม่นี้โม่พ่อมึงอ่ะ
มรกตนี่ขายได้ไหม
ขายได้หมดเลยมรกตอะไรทุกอย่างขายได้หมดเลย
พี่ลงมอดอะไรบ้างเหรออันนี้ไม่มีมอดนะ
ไม่เอาอะไรเข้ามาตอนนี้ต้อง ค่อยๆไปไหม
บูม
อันนี้ไม่มีมอดเชี่ย
กำลังดูอยู่กำลัง
สายอย่างเดียวสายอย่างเคลียร์
มรกตอีกแล้วฝั่งนู้น ตามทางมาเลยพี่ทางที่ผมขุดแยกไว้อะ
บิน
ระวังเดินเดินอยู่แล้วก็ตกนะพี่
คอมผมก็น่าจะบินอ่ะ
อ่า
ใช่รอเลยสร้างบ้านเดี๋ยวสร้างให้ดูเลย
โปเต้บอกคนดูเลยว่าพรุ่งนี้สร้างได้
อ่า อ่า
พรุ่งนี้ฮะทุกคนพรุ่งนี้
ตามทาง
เออไปรับ
ตายไปซะ
เฮ้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยโปเต้หลอกกูตาย
อืมอืม
ของมันเยอะมาก
อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
ไอ้เหี้ย
เกือบโผล่ว่าผักผมตกลงไปเมื่อกี้
รอตะกู รอตะกูเกือบตายรอตะกูตายเลยเมื่อกี้เหี้ย
ใช่ผมเห็นอยู่ผมดูอยู่ว่าข้างหน้ามันมีอะไรบ้าง เอาสเกล
เหี้ย
นี่เป็นลาวาด้วยดิ เชี่ย
โอเค ดีแล้วแหละที่ผมเลือกลงถ้ำเนี้ย
กูมาทางไหนวะเอ้า
จะได้ดื่มง่าย
พรุ่งนี้ไลฟ์ประมาณ3 ทุ่มฮะ แต่เราคือ
คนเราอ่ะ
ไม่ขี้เกียจลงไปเล่นกับมัน
ครอบครัว
ใครพูดถึงครอบครัว
แต่เราคือครอบครัว
ใครพูดถึงครอบครัว
<laughs>
ไม่สำคัญหรอกว่ารถรุ่นอะไรแต่สำคัญว่าใครอยู่หลังพวงมาลัย
ที่เดือนกินอะไรครับพี่ กินแกบก่อน
นายพูดถึงครอบครัวอย่างนั้นเหรอเอปโปมิโซนิโตอเมนาเกตาเพลโต
อุ้ย เฮียมันจะรอบสังหารไหมนะสเกล
ไม่มีอะไรเลย
มาสิ
ใช้ในแอปให้ผมไพ่สูง39 39เลย
อะไรยิงผ่านน้ำไม่โดนหรอก
ไม่หนักเลยนึกว่าไม่รอดแล้วโอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ใครพูดถึงครอบครัวเอสโปมิโตมิโต อาเรนาเกนาโต
อะไร
อืม อะไรจะรูปคมเหรอ skeleton ตายซะ
โดนลูกคม โดนลูกคม
ยิงหัวคม
เชี่ยอลังสเกลเลยนี่หว่าเนี่ย
ลากหัวคำลง
<laughs> เยอะว่ะ
เกี่ยววันทีแต่โอ้โห
เชี่ยมันจะรูปคม
เออตรงนี้ NPC ตรงนี้
มาสิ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  ไม่ไปซะจมลาวาไปเถอะ
ทำอะไร
ไปที่อตอ แต่ผมเราขึ้นไปหาแฟน ที่ลำพูนครับครับ
ไม่หรอกอีกสร้างบ้านได้ผมคงไปแล้วแหละถ้าสร้างบ้านได้ผมคงออกจากถ้ำอ่ะ
ฉายาผู้เก็บเกี่ยวคงไม่พ้นโปเต้แน่เลย
<laughs>
ไม่ใช่ฉายาคนที่รวยที่สุดในเซิร์ฟฉายาผู้เก็บเกี่ยวที่มันจะมีฉายาขึ้นบนหัวที่กำลังจะทำไว้ให้พวกเนี้ย
อ๋อ
คงไม่พ้นโปเต้แน่เลยดูทรงแล้ว
สร้างในนี้ดีกว่าที่เก็บของ ที่พักชั่วคราวตรงนี้ ซอมบี้เอ๋ย เหี้ยตีทีครึ่งหลอด เกินไป
วันนี้ของกูก็ยังสับสนอยู่นะว่า ยังมีข้อสงสัยอยู่ถ้าเกิดว่า เป็ดตกปลาไม่สามารถตกในลาวาได้กูคือกูจะได้เฮียอะไรวะ
<laughs> โครงกระดูกที่แสนจะน่ากลัว กูตีแล้วกูได้
อ่ะ
กะโหลกโครงกระดูก Wither มาด้วยมันเอาไปทำเหี้ยได้วะ
เออของกูได้
เสือกปลดล็อก achievement เฉย เองหานี่มาได้ไงวะ
เตียงเตียงเตียง
เชี่ยเด็กเยอะเกิน ฝันหวาน ล่าสุดน้องกูฝันหวานซะแล้ว
<laughs>